สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมบ้านหรูหลังใหญ่หมู่บ้านเทพธานีเขตประเวศซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าขนาดพื้นที่ เก้าสิบ ตารางวา ที่มีด้วยกันถึง สี่ ห้องนอนและ สี่ ห้องน้ำเลยนะครับ หลังใหญ่มากประตูหน้าบ้านเป็นอลลอยมีรีโมทอย่างดี จอดรถได้ถึง สาม คันครับ เข้าไปชมข้างในบ้านกันเลยนะครับ เข้ามาก็จะพบกับห้องนั่งเล่นนะครับ ตกแต่งสวยงาม มีไฟดิมปรับฝ้าหลุมให้ แชนเทเลียเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ ประตูมุ้งลวดใส่เหล็กดัดให้เรียบร้อยเลยนะครับ มุมนี้เนี่ยเหมาะกับการนั่งเล่นมาก ยามเย็นครอบครัวมานั่งเล่นกันเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะครับ เข้ามาก็จะพบกับห้องนอนใหญ่ชั้นล่างนะครับ ห้องกว้างมาก เป็นห้องรับรองนะครับ แขกไปใครมาเนี่ย หรือครอบครัวที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเนี่ยก็ให้ท่านใช้ห้องนี้ได้เนาะ เพื่อเป็นการไม่ลำบากในการเดินขึ้นชั้นสองนะครับ ต่อมาก็จะพบกับห้องใต้บันไดนะครับ เป็นห้องเก็บของไว้เก็บเครื่องมือช่างเนาะ เก็บของใช้ที่ยังไม่ได้ใช้ต่างๆ เอาไว้ในห้องนี้ได้เลย ผ่านห้องรับประทานอาหารนะก็จะไปพบกับห้องน้ำที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ และก็ห้องซักล้าง วางเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเตารีดได้ครับ ถัดไปทางด้านขวามือนี่ก็จะเป็นห้องครัวที่ built-in เรียบร้อยแล้วนะครับ มีเครื่องดูดควันให้เรียบร้อยพร้อมการใช้งานเลยทีเดียว ตู้เย็นแล้วก็โต๊ะเล็กๆนะครับ เป็นมุมสำหรับนั่งพักผ่อนจิบกาแฟได้ ต่อไปเราจะไปชมที่ชั้นสองเลยนะครับ ขึ้นมาก็จะเห็นห้องโถงใหญ่ที่กว้างขวางนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ ส่วนด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นสองห้องนอนเล็กที่ไม่เล็กนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปชมกัน ว่าทำไมถึงไม่เล็กนะครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นห้องนั่งเล่น เดินตรงเข้าไปขวามือเลยครับ ซึ่งเหมาะกับการนั่งดูทีวีกันเป็นครอบครัวเนาะ ก่อนนอนปาร์ตี้เล็กๆสังสรรค์กันนะครับ มีระเบียงให้ด้วยนะครับห้องนี้ เราจะมาชมห้องนอนเล็กที่ไม่เล็กกันครับ ห้องนี้เนี่ยมีเตียงใหญ่และห้องน้ำในตัว ต้องบอกก่อนครับว่าชั้นบนทุกห้องเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะครับ ดูสิครับ ห้องไม่เล็กเลยนะครับ มีตู้เสื้อผ้าเนาะ ต่อไปห้องเล็กอีกห้องหนึ่งครับ มีตู้เสื้อผ้าเหมือนกันครับ เตียงใหญ่เช่นกันครับ ห้าฟุต และมีห้องน้ำในตัวด้วย แต่ห้องนี้จะหันออกไปทางด้านหน้าบ้าน ซึ่งจะมีระเบียงเช่นกัน สวยงามมากเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าห้องมีพื้นที่และสัดส่วนของแต่ละห้องได้ดีมากเลยนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำในตัว ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวหมด ดีมากตามที่แจ้งไว้เลยนะครับ ต่อไปเราก็จะไปชมห้องนอนใหญ่กันนะครับ เดินผ่านห้องโถงไป ห้องใหญ่ที่สุดของบ้านนะครับ ห้องนี้จะยาวตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้าน เรียกง่ายๆว่าเหมือนสองห้องเล็กเนี่ยรวมกันนั่นเองแหละครับ สุดยอดจริงๆครับ แล้วก็จะมีระเบียงยาวเช่นเคย หน้าบ้านนะครับ จะมีระเบียงยาวทั้งหมดนะครับ ซึ่งดีมากครับ เป็นสัดส่วนที่ดีมากเนาะ และก็ข้างหลังนะครับ อ่า จะมีโต๊ะทำงาน แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำในตัวเช่นเคย อยากจะบอกนิดนึงครับ วันนี้โปรโมชั่นนะครับ ฟังมาถึงช่วงท้ายของเราแล้วนะครับ เฟอร์นิเจอร์ที่ทุกคนเห็นทุกชิ้นในคลิปนะครับ ตั้งแต่เริ่มถ่ายเลยเนี่ย ถ้าเจ้าของบ้านใจดีมากครับ แถมให้ทั้งหมดเลยนะครับ รีบจับจองด่วนๆนะครับ ถ้าช้าหลุดมือจะเสียดายนะครับ หลังนี้ ด้วยราคานี้แล้วผมว่าไม่แพงทั้งทำเลนะครับ ทำเลที่ว่านี่ก็คืออยู่ใกล้ห้างเมกะบางนา อีเกียบางนานะครับ โลตัสบางนานะครับ แล้วก็จะมีโรงพยาบาล โรงเรียนนะครับ ใกล้ทางด่วนบูรพาวิถี ใกล้ทางด่วนเฉลิมมหานคร ใกล้มอเตอร์เวย์นะครับ สนามบินสุวรรณภูมิเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น นี่คือถนนในหมู่บ้านครับ ดูบ้านแต่ละหลังนะครับ หรูมาก หลังใหญ่ สังคมดีครับ อยู่มีความสุขแน่นอนนะครับ เงียบสงบ ข้างหน้าจะเป็นบ้านแบบทรงโมเดิร์น นี่เราจะออกหน้าหมู่บ้านนะครับ หน้าหมู่บ้านจะเป็นป้อมยาม มีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ สนใจนะครับ ติดต่อด่วนนะครับ ที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า หก สาม หก สาม ห้า หรือ ไลน์ ไอ ดี แอดมาที่เบอร์เหมือนกันครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า หก สาม หก สาม ห้า ภูริพงษ์เทพศิริ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ เป็นตัวแทนจากบริษัท era รับฝากขายบ้านและที่ดิน สนใจติดต่อได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ